ไม่พาเป้า โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสกิลมาสไรเดอร์ที่มีชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ดีเคฮะทุกคนมาสไรเดอร์ดีเคเนี่ยได้ทำการปรับสกิลใหม่นะทุกคนคือแบบเท่กว่าเดิมนะแล้วก็แอนิเมชันในการต่อสู้เนี่ยคือเท่กว่าเดิมนะทุกคนผมบอกเลยนะว่าคือเท่กว่าเดิมแน่นอนนะผมบอกเลยและการแปลงร่างคือเท่มากทุกคนจะเป็นไงก็ไปรับชมเลยดีกว่าทุกคนปะ let's go ผมขอฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JetZero Oh my god นะคะทุกคนโอเคปะดูนะฮะ Oh my god เลยไงเราจะมาดูการแปลงร่างก่อนทุกคนว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะมาเฮนชิน
仮面ライド
นี่เป็นไงทุกคนถือว่าเป็นการปรับใหม่ที่ดีมากทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือมันแค่ใส่การ์ดทุกคนแล้วก็แปลงร่างนะไม่มีแอนิเมชันอะไรเนาะอันนี้ถือว่าพัฒนามาดีมากทุกคนคะแนนเต็มสิบเนี่ยให้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้ทุกคนคะแนนความเท่ในการแปลงร่างเนี่ยผมให้ประมาณสิบเต็มสิบเลยแล้วกันฮะโอเคทุกคนไปทำการไปดูสกิลดีกว่าทุกคนว่าสกิลแรกของมันเนี่ยคือจะหล่อเท่ขนาดไหนนะมาที่ท่าแรกทุกคนท่าแรกชื่อว่าระเบิดฮะทุกคน นี่ทุกคนเป็นการยิงปืนรัวออกไปเลยนะถือว่าเจ๋งแจ๋วดีฮะเราลองมาดูอีกรอบทุกคนมุมข้างบ้างนะ นี่ทุกคนเป็นการยิงปืนรัวเลยนะถือว่าเท่อะทุกคนเท่เท่เท่มาดูท่าที่สองทุกคนมาท่าที่สองคือ Multi Slash นี่ทุกคนเป็นไงเท่ปะล่ะเป็นการฟันรัวๆทุกคนแล้วก็กระโดดถอยหลังแล้วก็พุ่งมาต่อยนะเรามาดูอีกรอบฮะทุกคน เป็นการฟันแล้วก็โดดถอยหลังต่อยนะส่วนท่าที่สามเนี่ยคือลูกเตะที่มองไม่เห็นนะ นี่ทุกคนดีเคได้ทำการใช้การหายตัวนะหายตัวแล้วทุกคนมองไม่เห็นสินะ เป็นการหายตัวทุกคนแล้วก็ทำการกระทืบพื้นทุกคนก็พุ่งไปต่อยนะถือว่าเท่ทุกคนถ้าทำการกดท่านี้คือสองรอบนะกดรอบที่หนึ่งเนี่ยคือหายตัวทุกคนส่วนรอบที่สองเนี่ยคือการใช้สกิลนะ Impossible กระทืบพื้นหนึ่งทีพุ่งไปต่อยเอ้ไม่ดิพุ่งไม่เตะนี่หว่าเออดูผิดนะทุกคนผมจำการเป็นสยอยตัวที่ข้างบนนั่นน่ะเห็นไหมสองตัวเลยฮะมา Impossible หายตัวแล้วจ้า พุ่งมาหาขอสยองหน่อยละกัน
Nope.
ฮะเดี๋ยวนะมันเป็นพุ่งติดอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าช่างมันละกันทุกคนเรามาดู ulti ดีกว่าส่วนท่า ulti เนี่ยคือการโจมตีครั้งสุดท้าย ไม่ล่ะไม่โดนด้วยโอ้โหตีมาซะไกลเลยในการกระโดดนะทุกคนแล้วก็ใช้พลังของการ์ดนะเตะลงมาทุกคนเนี่ยถือว่าเท่ดีฮะถ้าเกิดว่ามีร่างที่สองนะจะแบบดีกว่านี้นะผมบอกเลยรออัปเดตฮะทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมรอมาเดอร์เดนโอมาอยู่นะผมรอมาเดอร์เดนโอมาอย่างเดียวเลยตอนนี้ผมคิดว่ามันต้องเท่มากแน่นอนเลยลาก่อนนะ ไม่พลาดเป้านั่นแหละไรเดอร์คิใส่ทุกคน รุ่นนี้ไม่มีพลาด ฟันปุ๊บ ต่อยทะลุเลยไง หายตัวก่อน ขอสักหย่อนแล้วกัน กระทืบหนึ่งที พุ่งมาเตะใส่การคืนร่างเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่เลยฮะทุกคนเป็นการถอดร่างอย่างนี้นะส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะการมารีวิวตัวละครอะไรก็รอติดตามได้นะคนเพราะว่ามาสไรเดอร์เนี่ยหรือคาเมนไรเดอร์ในเกมนี้เนี่ยคือเยอะมากนะคนโอเคทุกคนงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคน see you again ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคน
通りすがりの仮面ライダーだ。覚えておけ。
แปลงร่าง
仮面ライド。